ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปาง ก่อตั้งในปี 2558 เกิดจากการที่เกษตรกรประสบปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรม และต้องการปรับปรุงบำรุงดิน มารวมตัวกันเพื่อวิเคราะห์ดิน ผลิตปุ๋ยหมัก ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน เพื่อลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต โดยในปี 2564 ได้เข้าร่วมโครงการบริหารธุรกิจดินและปุ๋ย หรือ One Stop Service โดยดำเนินการวิเคราะห์ดิน แนะนำการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน ให้แก่เกษตรกรที่สนใจจำนวน 272 ราย และดำเนินการในรูปแบบของธุรกิจ โดยมีการดำเนินการในรูปคณะกรรมการ มีการลงหุ้นและการปันผล ตามที่ได้กำหนดไว้ในวันที่ 25 ธันวาคม 2564 ต่อมาในปี 2565 กลุ่มประสบปัญหาเรื่องราคาแม่ปุ๋ยที่ขยับสูงขึ้นมากกว่า 2-3 เท่าตัว จากราคาแม่ปุ๋ยยูเรียในปี 2564 ราคากระสอบละ 500-600 บาท ขยับขึ้นมาเป็นกระสอบละ 1,300-1,500 บาท ทำให้เกษตรกรไม่มีกำลังทรัพย์ในการสั่งปุ๋ย จึงทำให้ยอดขายในปี 2565 ไม่ดีเท่าที่ควร จึงมีมติในการประชุมใหญ่ในวันที่ 23 ธันวาคม 2565 ให้เก็บผลกำไรเข้ากลุ่มทั้งหมด และปรับเปลี่ยนแผนในการจำหน่ายปุ๋ยให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ และความต้องการของเกษตรกรต่อไป จากปัญหาต่างๆ ที่ผ่านมา กลุ่มมีแนวทางการพัฒนาดังนี้ 1. การบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มมีการปรับปรุงการบริหารจัดการให้มีความเป็นระบบมากขึ้น และทันต่อเหตุการณ์ โดยปรับเปลี่ยนแผนการตลาดให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า และดำเนินการโดยคำนึงถึงสถานการณ์ปัจจุบันอยู่เสมอ มีการติดต่อประสานงานของสมาชิก 2. การพัฒนาสมาชิก มีการอบรมให้ความรู้แก่สมาชิก เพื่อพัฒนาศักยภาพให้แก่สมาชิก 3. การเผยแพร่ให้ความรู้เรื่องการวิเคราะห์ดิน และการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน 4. ให้บริการและจำหน่ายปุ๋ยให้กับสมาชิกและเกษตรกรที่สนใจ 5. การส่งเสริมการใช้ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก และการเลี้ยงแหนแดงเพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี ศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลปงยางคก มีเป้าหมายในการพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน การใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน การใช้ปุ๋ยอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสามารถลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ